สองวิธีดูคนที่มีบุญมีบารมี เขาดูกันตรงไหน ไม่ได้ดูกันที่ยศตำแหน่ง หน้าที่การงาน หรือหน้าตาดี หน้าตาหล่อ หน้าตาสวย ไม่ใช่ 1. เขาดูกันที่เตือนตนเองได้ สอนตัวเองเป็นนะ เตือนตนเองได้คือเราควรทำอะไรไม่ทำอะไร ถูกผิดดีชั่ว สอนตนเองได้ ก็คืออะไรผิดศีลอะไรผิดธรรม เราจะไม่ทำสิ่งนั้น พระอาจารย์ฝากไว้นะ คนที่มีบุญมีบารมีมาก เขาวัดกันที่2วิธีคือ 1. เตือนตนเองได้ 2. สอนตนเองเป็น พระอาจารย์ฝากไว้ให้ทุกคนทุกท่านได้เรียนรู้2วิธีนี้ แล้วเราจะรอดปลอดภัย มีชัยชนะในเส้นทางการสร้างบุญสร้างบารมี ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่างไร อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดแท็กเพื่อนที่เรารักด้วยนะ